อ่าก็ขอสวัสดีครับ จากช่องพังน้องเปิ้ลนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ ฝนฟ้าไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะครับ มาเยี่ยมชมแม่มะลิท้องนะครับ ท้องสิบเก้าเดือนแล้วนะครับ มาเยี่ยมชมมะลิท้องนะครับ มาเยี่ยมชมบ้านของมะลิท้องครับ สวยงามมากครับ สวยงามน่าอยู่มากนะครับฝนฟ้า จะแดดจะฝนจะร้อนก็ไม่หนาวไม่ร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ ดีใจกับแม่มะลิท้องด้วยนะครับ ที่ได้หลังคาหลบฝนนะครับ ฝนก็ไม่เปียกนะครับมะลิท้องนี่ ท้องสิบเก้าเดือนแล้วครับเขาว่า มะลิท้องสิบเก้าเดือนแล้วใกล้จะถึงเวลาแล้วครับ ได้อยู่ ใต้ร่มคาอย่าง สวยงามนะครับ ดูบรรยากาศของแม่มะลิครับ รอบบ้านนะครับ น่าอยู่มากครับ มีทั้งต้นกล้วยครับ ส่วนคุณพ่อก็ปลูกต้นกล้วยให้ ไว้เผื่อได้ลูก เอาไว้ให้มะลิท้องนะครับ ตอนนี้ กำลังปลูกเต็มบ้านเลยครับ โอ้เจ้าของนี่ขยันมากเลยครับนี่กำลังปลูก เต็มนะครับพวกหญ้าพวกต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศของแม่มะลิ บ้านของแม่มะลิก็น่าอยู่มากนะครับ อากาศดีมากนะครับ แถมยังมีหลังคาสวยๆนะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะครับ ก็รู้สึกดีใจกับแม่มะลิครับ กับเจ้าของแม่ มะลิด้วยนะครับ ที่ท่านได้หลังคา กันฝนให้กับแม่มะลินะครับ ก็ขอฝากพังน้องเปิ้ลด้วยนะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ช่องพังน้องเปิ้ลนะครับ ทาง YouTube นะครับ ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านสายบุญต้น ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับ พังน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ก็อยากจะได้ลง ช้างแบบ น้องมะลินะครับ ตอนนี้ พังน้องเปิ้ลนะครับ ยังไม่มีที่หลบฝนนะครับ หลบแดดหลบฝนนะครับ ยังอยู่ใต้ร่มไม้อยู่นะครับ ฝน ฝนมาทั้งคืนก็ยืนทั้งคืนนะครับ เพราะว่านอนไม่ได้ครับเฉอะแฉะนะครับ ก็ขอพี่น้องสายบุญครับ เป็นสะพานบุญให้กับพังน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ก็อยากได้บ้านที่สวยแบบนี้นะครับ ส่วนพังน้องเปิ้ลนะครับ ก็ทับได้ประมาณสักหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะท้องหรือไม่ท้องนะครับ ไม่กล้าการันตีว่าท้องครับ ก็ต้องรอดูไปก่อนครับ ถึงจะบอก ได้ว่าท้องครับ แต่ตอนนี้ก็ทับได้หกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ แม่มะลิ ไหนแม่มะลิ กินไหมนี่ สวัสดีค่ะแล้วอุ้ย อ้าวกิน อ๋อครับแม่มะลิท้องสวยมากครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับนี่ไม่รู้จะเป็นแฝดหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าเป็นแฝดนี่เจ้าของนี่ โอ้ยจะไปบวชหรือเปล่าไม่รู้ กินทั้งวันนะครับนี่ กินทั้งวันทั้งคืนนะครับสำหรับแม่มะลิท้องครับ อาหารไม่เพียงพอนะครับ ช้างท้องนี่กินเยอะนะครับ กินทั้งวันทั้งคืนนะครับ อ่า ก็ขอดูเจ้าของนะครับขยันมากนะครับนี่คุณพ่อมะลิครับ
ครับสวัสดีครับ ช่องช่องอะไรนะครับเนี่ย
ครับ ช่องน้องเปิ้ลครับ
เออฝาก
เพิ่งเปิดใหม่ครับ
ฝากแม่แม่ซี
ก็ขอฝากแม่แม่เอฟ ซี ครับ
ฝากแม่แม่ซีทุกท่านเข้าเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ครับ อ่าครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ฝากช่องน้องเปิ้ลด้วยนะครับท่าน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ เป็นสะพานบุญให้กับทางน้องเปิ้ลด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมชมครับคุณพ่อของแม่มะลิท้องครับนี่ แกขยันมากนะครับปลูกต้นกล้วยปลูกหญ้าไว้ให้แม่มะลิท้องนะครับเต็มบ้านนะครับนี่ ปลูกเองนะครับนี่ ฝนฟ้ามาพอดีแล้วครับ กินทั้งวันนะครับนี่ ท้องก็โตแล้วนะครับนี่สิบเก้าเดือนแล้วนะครับนี่ สิบเก้าเดือนแล้วใกล้ถึงความใกล้ เป็นความจริงแล้วครับนี่ แม่มะลิท้องได้ทั้งบ้านหลังใหม่ด้วย ท้องด้วยครับ มีบุญวาสนาของแม่มะลินะครับนี่ ที่ได้บ้านสวยๆครับ หลบฟ้าหลบแดดหลบฝนได้นะครับนี่ เกิดมีลูกมาก็ได้ไม่เปียกฝนครับ มีที่หลบฝนนอนสบายนะครับนี่ พอดีพ่อ ของแม่มะลิท้องเขาว่ามะลิได้บ้านหลังใหม่เนี่ยนอนตื่นสายเลยนะครับนอนสบายเกินนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะไม่นอนเลยครับยืนทั้งคืนนะครับเพราะว่าฝนมาก็เฉอะแฉะนะครับไม่มีที่หลับที่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ได้หลังบ้านหลังใหม่นะครับรู้สึกว่านอนตื่นสายนะครับ เจ็ดโมงยังไม่ตื่นเลยครับแม่มะลิทองนี่ ได้บ้านหลังใหม่สวยๆนะครับเนี่ย ดูบรรยากาศรอบบ้านของแม่มะลิท้องครับเนี่ย บรรยากาศสดชื่นอากาศแจ่มใสนะครับนี่ อากาศดีๆนะครับนี่ต้นอ้อยครับ อ้อยให้แม่มะลินะครับนี่ ต้นอ้อยครับอาหารเสริมนะครับนี่ แต่อ้อยก็กินได้ไม่เยอะครับร้อนในครับกินแค่ กินพอของปากของคอพอครับ กินเยอะไม่ได้ครับจะร้อนในนะครับช้าง ท้องด้วยนะครับนี่ มาสุดท้ายนี้ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอฝากช่องพังน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ เป็นสะพานบุญให้กับ พังน้องเปิ้ลด้วยนะครับ เพิ่งเปิดใหม่ครับ ทางช่อง YouTube ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังน้องเปิ้ลด้วยนะครับ ขอจบ บรรยายเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับ